สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆในกลุ่มขอคืนไม่ได้ขอทานนะครับ แล้วก็ผู้ที่ติดตามพี่หมอบูรณ์นะครับ ผมเป็นสมาชิกคนหนึ่งในกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในทีมงานของพี่หมอนะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ พวกเราทุกคนให้มาร่วมมือร่วมใจกันนะครับ ออกมาทำกิจกรรมตามวันและเวลาที่พี่หมอได้ กำหนดไว้นัดหมายไว้นะครับ วันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับ ซึ่งเป็นวันแรงงานแห่งชาติเป็นสัญลักษณ์เป็นวันสัญลักษณ์หนึ่งนะครับสำหรับ ที่พวกเราจะช่วยกันต่อยอดนะครับ แล้วก็สิ่งที่พวกเราเรียกร้องกันมา ต้องการกันมาร่วมๆจะสองปีแล้วนะครับ ให้ผู้บริหารบ้านเมืองในตอนนี้เขาได้ เห็นและให้ความสำคัญมากกว่านี้ให้ความสนใจมากกว่านี้นะครับ แล้วก็เรา มารวมตัวกันไปพบกับทางสื่อนะครับ ก็อาจจะทำให้เป็นที่รู้จักของผู้ประกันตนหลายๆคนมากขึ้นนะครับบางคนอาจจะยังไม่ทราบสิทธิ์ของตัวเองหรือว่าสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นกับผู้ประกันตนที่เราได้ส่งเงินสมทบไปในแต่ละครั้งนะครับ และจะอาจจะเป็นกระแส อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้พรรคการเมืองอื่นๆนะฮะเข้ามา สนใจ ทำนโยบายเกี่ยวกับเรื่องประกันสังคมเกี่ยวกับผู้ประกันตนของพวกเรานะครับ ซึ่งแน่นอนว่าคงจะไม่ใช่พรรคการเมืองที่เป็นฝั่งรัฐบาลในตอนนี้นะครับ ก็ดูว่า ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปจะมีพรรคไหนบ้างที่เขาสนใจนำเรื่องของพวกเราไปเป็นนโยบายหลัก ไปเป็น วิธีการทำงาน ในการ บริหารประเทศนะครับซึ่งพวกเรามีจำนวนผู้ประกันตนประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ล้านคนนะครับและเงินจำนวนเงินก็ไม่ใช่น้อยนะครับ ก็อยากให้พวกเราช่วยกันออกมานะครับถ้าเกิดมีนักการเมืองหรือพรรคการเมืองไหนที่เขาสนใจนำไปเป็นนโยบายหลักเราจะได้พวกเราก็จะได้พิจารณาเลือก พรรคนั้นกันนะครับ ว่าเขาจะช่วยเราจริงจังแค่ไหนนะครับถ้าพรรคไหนเขาได้เป็นรัฐบาล ถูกเลือกตั้งได้เป็นฝ่ายรัฐบาลได้ดูแลงานตรงนั้นและทำให้พวกเรา นะครับออกเป็นพรก หรือออกเป็นพรบคู่กันไปนะครับก็ ทำก่อน นะครับส่วนพรก ที่รัฐบาลชุดนี้ไม่ทำหรือพรบที่ชุดนี้รัฐบาลไม่ทำ มี ผมมีข้อมูลล่าสุดมาส่วนหนึ่งก็คือว่ามันเป็นเรื่องของ นโยบายเกี่ยวกับการเงินนะครับซึ่งถ้ามันไม่ผ่านสภาเนี่ยมันก็จะมีผลต่อการดำรง ชีวิตดำรงชีพของอายุ ในฝ่ายรัฐบาลนะครับ ก็จะ จบสิ้นลงไปนะครับถ้าเกิดว่าสภาไม่ผ่านกฎหมายให้นะครับ ตอนนี้ความหวังเรื่องนี้ก็อาจจะดู มีไม่มาก แต่ว่าเราจำเป็นต้องทำกิจกรรมเพื่อที่ว่า จะให้เป็นที่รู้จักจะให้กับ พรรคการเมืองอื่นๆ หรือผู้บริหาร อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือข้าราชการนะครับ ได้ตระหนักถึง สิ่งที่พวกเราเรียกร้องมาตั้งนานแล้วนะครับ ก็อยากให้พวกเราได้ออกมา เสียสละเสียเวลากัน เสียสละเวลากันมานะครับ อย่าให้พี่หมอต้อง สู้ต้องเหนื่อยคนเดียวมาเป็นเวลานานแล้ว พี่หมอก็ใกล้จะหมดมุกเต็มทีแล้วนะครับ เพราะว่า เรียกร้องไปไม่ได้ผลพวกเราอยู่ในหน้า เพจหน้าเฟซกัน ก็ช่วยกันเชียร์ส่งกำลังใจก็เป็นสิ่งดีครับ แต่ถ้าเกิดใครที่อยู่ในกรุงเทพอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง หรือว่า ต่างจังหวัดที่สามารถสละเวลามาได้มาสะดวกนะครับ ขอเชิญมาร่วมกิจกรรมกันนะครับ ถ้าใครมาไม่ได้ ติด เรื่องภาระเรื่องครอบครัวค่าใช้จ่ายอันนั้นเราเข้าใจแต่ผมคิดว่าคนในกลุ่มเนี่ย หลายหมื่นคน มันน่าจะมีสักร้อยคนที่มาได้นะครับ แล้วยังไงแล้วมาเจอกันนะครับ วันที่หนึ่งพฤษภา ที่ถึงนี้อย่าลังเลอย่าสงสัยเป็นวันอาทิตย์วันที่หนึ่งพฤษภา พบกับพี่หมอนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ เจอกันครับ